สองคนนี้อยู่ระดับสองกำเนิดวิญญาณ เจ้าหนูแกมันวอนหาที่ตายเองนะ เอาไปกินซะ ฟุ่ม นี่จะทำยังไงต่อ เฮ้อเจ้ายังหัวเราะได้อีกเหรอฮะอะไรกัน ปัง เป็นไปได้ยังไง เฮ้อ สุดท้ายก็กลายเป็นฝุ่นละอองแล้วนะ บ้าหน้านี่ข้าตาฝาดไปใช่ไหมเนี่ย พวกเจ้าเสร็จแล้วใช่ไหม ตาข้าบ้างล่ะนะ ปะวิ่งเร็วหนีอย่างนั้นเหรอ สึบเออฮ่า เออ พลังนี่มันอาณาจักรกำเนิดวิญญาณระดับหนึ่ง สามารถสังหารสองนักฆ่าระดับสามกำเนิดวิญญาณได้อย่างง่ายดายเหมือนบีบมด ฉู่เฟิง เจ้ามีเป้าหมายอะไรกันแน่ ถึงได้แอบเข้ามายังหุบเขาพยัคฆ์ขาวของข้า แอบเข้ามาอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้เลยที่ครอบครัวทั่วไปจะมีการเพาะปลูกขนาดนั้น แม่นางถ้าเกิดเจ้ายังไม่อยากตายก็อยู่นิ่งๆซะ นี่เจ้า พวกมันอยู่นั่นมาเริ่มกันเถอะ ฆ่ามันซะ ย่า อ่าช่วยช่วยด้วย เออฮ่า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 ตายไปซะ ลุงจาง ชึก เออ เฮ้อ พลังสายฟ้าสวรรค์สามอัศนียบาท เจ้านี่สามารถฆ่าทุกคนที่เข้าใกล้ได้ทั้งหมดเลย ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ สหายน้อยข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนของหุบเขาพยัคฆ์ขาว ดังนั้นเจ้าอย่ายื่นมือเข้ามายุ่งกับความขัดแย้งในหุบเขาพยัคฆ์ขาวของข้า ถ้าเกิดเจ้ายอมถอย ข้ารับรองว่าหุบเขาพยัคฆ์ขาวของข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างงามเลย ไม่ตอบอย่างนั้นเหรอ สหายเจ้าคิดว่าเจ้าจะจัดการกับพวกข้าทั้งหมดได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าท่านอยากโจมตีก็เอาสิ แต่แม่นางคนนี้ข้าจะปกป้องเอง ฆ่ามัน ครับ ไม่ ดุม เฮ้อ อะไรกันมีกันตั้งเยอะ แต่ทำได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง หากพวกเจ้าไม่มีใครที่จะลงมือแล้ว งั้นข้าก็จะขอเริ่มบ้างล่ะนะ คันศรแปรเปลี่ยนธนูทองคำ นั่นมันรูปแบบอำนาจพลังวิญญาณเด็กนี่มีที่มาจากไหนกันนะ ฟิวฟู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 ถอยก่อน